สบายดีทานผู้สมอิงตามข่าวหนังสื้อพิมพ์เบี่ยงจันทใหม่รายงานบันทีเศ3มิโทนายี2,000ซา 8, นเีว0 2 1สนี่ให้รูวาโครงการปรับปรุงในซอมแปลงเส้นทาง13ไตในอยา2แมนเริ่มแต่กิโลเมตร1 1 1เากิโลเมตร190มีความยง่เ9กิโลเมตรแมนนอนอยู่ในโครงการปรับปรุงในซอมแปง ข้าง13ไตแต่กิโลเมตร71แขวงบริคำไซหากิโลเมตร346แขวงคำมวนมีความยาวทั้งหมด275กิโลเมตรซึ่งในแบงออกเป็นสีสัญญาโดยการสนับสนุนเงินกูหลอกเปียต่ำจาก3สถาบันคือธนาคารโดธนาคารดงทึนเอ,อรบธนาคารการดงทึนโครงรางพื้นฐานอาซี ได้งบประมาณจากกองทุนทางร่วมทั้งหมด157ล้าลานกวัวโรลาสหรัฐหรือประมาณ1 4 9 1ตื่นกัวกีแนะนาคา่อสรสางและบุรณะหากักษา1 2 5ล้าหาลานกวัวโรลาสหรัฐคาสดเเซยสิงกีดควงและเว้นขึ้นทีดิน1.7ล้านดอลลานโดาสหรัฐ หรือประมาณ16ตื่อกวกีบคาวาจ่างที่ปรึกษาหาลานโดราซารัฐเท่ากับ47.3ตื่กีบคาบุรณะหากักษาเศาหาจุด8ล,นลดันโดราซาลัดหรือเท่ากับ2 4 4ตื่กัวกีบในยักการปฏิบัติโครงการแมนซิป,ปีแต่ปี2 0 0 1หาปี2030ในนี้ นยายการก่อสร้างแมนสห้าสามปีและบุรณะหักษาอีก7จ็หาแปีโครงการจะประปับปรุงยกนะดับจุดนำท่วงและขยายหนาทางเก่าจากเกาเมตรเป็น1ลิปสเมตรห่อนเขตตัวเมืองต่าส้นมี2องสองทางจราจร2องทางละ3.5มจาเมตรบ่าทางเบืองละ2.5เมตร จากปากสั้นหาปากกระดิ่งแมนมีข้อม่วกว้างเก่าแมตตแต่จะประปับปรุงหนาทางโดยการปูยางแอสฟัลต์สปอร์ตเทศบาลเมื่อปากสัน้นแมนหักษาตามข้อม่วกว้างหนาทางตามข้อม่วกว้างที่มีอยู่ในปัจจุบันแต่จะมีการปูหนาทางใหม่และประปับปรุงให้ดีขึ้นในการจัดตั้งปฏิบัติโครงการนักเก่านี้ ในคัดเลือกเอาบริษัทหับเมาโดยการประมูลสากลในรูปแบบสัญญาแบบหมอบเมาภูมิหับเมาจะเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงให้สำเร็จภายใน3ปีแต่ปี2 0 0 1สปี2 0 0 3และสืบต่อบุรณะอักษาไปตืมอีก7ปีแต่ปี2 0 0 4ัปี2 0 3 1จึงจะหมอบให้เจ้าของโครงการมุลค่าของสัญญา ่านการประมูลสำหรับสัญญาณิแมนซ่ําแปดล้านกวัวโรดาซาลัตหรือเท่ากับ266กตึกกัวกิบโดยจะสำหรับแก็งโครงการออกแบบเป็น2ในอย่างคือ 1. แมนนายาการดำเนินการก่อสร้าง3ปีมีมูลค่าสองล้านกวัวโรดาซ่าลัตแมนทุนกู้ยืมจากธนาคารยอโรป 2. แมนนายาการมำานุงหักษาเจ็ปีโดยนำใส่กองทุนทางของซอปปอลาา ด้วยการแบ่งใจเป็นงวดจำนวนหาลาดเก้าแสนกวัวโดลาสาหรือหาสิบกตึกกัวกีบเจ้าท่านผู้สมในนั้นก็คือข่าวเกี่ยวกับการขยายในการปรับปรุงเส้นทางเลขที่13ตัดต่